สวัสดีเพื่อนๆน้าๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ครับ ตามคำขอของเพื่อนๆน้าๆนะครับบอกว่า อยากเห็นตอนงัดยางครับ แล้วก็ ซ้อมยิงเป้านะครับ ตัวนี้มีคนขอมาเยอะครับผม ก็ให้รีวิวให้ดูหน่อย จัดตามคำขอครับ ก่อนเราจะยิงทุกครั้งนะครับ ขึ้น safe นกก่อนนะครับผม มี safe นกครับ ก่อนจะยิงทุกครั้งนะครับ นี่ครับผม เวลาจะยิงนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ ที่สำคัญ ก่อนจะยิงทุกครั้งขึ้น safe ด้วยนะครับผม นี่เป็นลูกดอกขนาด8มิลนะครับผม เป้าที่ผมจะยิงครับ ฝาขวดน้ำ ระยะที่ผมจะยิงนี่ประมาณ วันนี้ผมจะยิงประมาณสัก50 เมตรนะครับผม ยิงไม่เยอะ50 เมตรพอครับ ไม่ค่อยได้ลองเป้านานครับ นี่ครับ เวลางัดยางขึ้นนะครับ นี่นะครับ เวลางัด ปุ๊บ มันก็ลงร่องมันแบบนี้เลยนะครับ นี่คือเรียบร้อยครับ พร้อมยิงครับ พร้อมเหนี่ยวไกนะครับ ระยะ50 เมตรครับผม ฝาขวดน้ำนะครับเพื่อนๆ ระยะ50 เมตร เรียบร้อยครับผม ดูครับโดนเป้าไหมครับ ไม่ได้ยิงนานนะครับ ลงหรือเปล่าครับ ปืนนี้กินต่ำนะครับผมมาเลยลงล่าง แต่ก็ไม่โดนก็ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยว ขอลองอีกสักนัดนะครับผม แก้มือก่อน แก้มือก่อน ช่วงนี้ทำแต่ปืนนะครับ ไม่ค่อยได้ออกหมายครับผม ฝนก็ตกแล้วนะครับ เอ็นขนาดที่ผมใช้นี่ก็ประมาณ50 ปอนด์ครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับผม เวลาใส่ลูกดอกนะครับ เอามือดันไว้นี่ครับ นี่คือเข้าล็อกครับ ก่อนจะยิงทุกครั้ง กดเซฟขึ้นนะครับ <coughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ครับผม ก่อนแรก ง้างปืนง้างยางมาใส่ตีนผีนะครับ ครับง้างยางใส่ตีนผี แล้วก็ ขึ้นวันนี้นะครับ ปึ๊บ ยางก็ลงล็อกพอดีเลย ครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกครั้งนะครับ ระยะเดิมนะครับ50 เมตร ฝาขวดน้ำนะครับ เล็กกระตุ้ยเดียวเองครับ เรียบร้อยครับไม่โดนสักนัดครับผม ไม่โดนสักนัดนะครับผม โดยรวมแล้วก็คร่าวๆนะครับ
คนรู้เรื่องไหม ฮะ ก็ไม่รู้เรื่อง
ก็ ถ้าเพื่อนๆนะสนใจก็ติดต่อ ผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชมผลงานนะครับ สวัสดีครับ
ยุงกับเขียน